ถามถึงเรื่องเลย
งานคู่วันนี้
อ่ะ
ไม่งั้นถามเรื่อง
ค่ะ
งานคู่
เรือนหอก่อน
ในรอบกี่ปี
เอาก่อน
ในรอบกี่
หลังจากประกาศปุ๊บ นี่คือครั้งแรกปะ
โหนี่คือครั้งแรกป่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกเนาะ
ตั้งแต่ขอแต่งงานนี่ครั้งแรกเลย
ใช่ก็ครั้งแรกครับผม
อืมก็เนี่ยก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะแต่งงานแล้ว
ก็
จะโชว์อีกไหมจะโชว์อีกไหม
โชว์อีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ย่าเขาโชว์เก่งนะ
พอแล้ว
เออ
เออย่าก็ดุเพิ่งถูกของไง
เออ
ให้เขาโชว์ไปให้เขาโชว์ไป
ให้เขาจบ
เออ
เราเก็บไว้
วันนี้เห็นแฟนๆ MK มาแบบเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะก็
ครับ
อบอุ่นมากเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับแฟนคลับมานานแล้ว
เออ เอา ไม่ได้เจอป้ายไฟอย่างนี้มานานสักพักแล้วนะ
เออ
ใช่แล้ว
เนาะเออนะโอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่ง
เอาไปไปไป
ชาร์จแบต
ใหญ่
ชาร์จแบตอยู่
ไปล่ะ
<laughs> แบตหมดหรอ
ดูได้กันมาดูแล้วลงแล้ว
เอาลงเลยเอาลงเลย
เอาลงที่นะ
เออ
งานคู่ทั้งทีก็เลยมีแบบเพลงพิเศษมาด้วยบน
โมเมนต์
เพลงพิเศษครับผมก็จริงๆก็เป็นเพลงที่ลูกค้าเขาเลือกมาครับผมแล้ว
เวทีเมื่อกี้ อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ร้องครับผม
เป็นคะซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
ต้องซ้อมหน่อย <laughs> ก็เลยจะเหนื่อยนิดนึงแบบอ่ะยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> เออ
ได้ feel after party ไหมครับแบบนี้
เอ้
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 ย
ยในงาน
ย
เมื่อกี้เพิ
จะมีร้อง่
งพูดกันในห้องแต่งตัวว่าสรุปแล้วนักร้องที่เราต้องการเนี่ยเขามาไม่ได้ว่าทำยังไงดี
ว่า
อ่
เออ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นเองละเดี๋ยวจะ
า
ก็ร้องเองไปเลย
ขึ้นเองละ <laughs> ร้องเองไปเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยว
เออ
เพื่อนเราก็เป็นนักร้อง
ณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขา
เออ
เอ
ร้องไป
อ
จบแล้วงานไม่ต้องหานักร้อง
จบเลย ไม่ต้องดีลใครละ
เออ
มันต้องเป็นเพลงประมาณไหนครับแบบว่า after party
โอ้โห ก็มี
after party
ทั้ง happy happy แล้วก็สนุกสนุกอะเนาะ
อืม
ก็คงเป็น อะไรที่งานที่เมืองไทยก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีสีสัน
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะความซึ้งความอะไรเราเก็บไว้ที่ อิตาลีดีกว่า
อิตาลี
ที่นี่ก็จะเป็นงานที่สนุกร่าเริงก็ joy ๆไปชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่เรามีมา
จอยๆไป เออ
ใช่
เออเนาะ
อ่ะพูดถึงการเตรียมงานที่อิตาลีหน่อยไปถึงไหนแล้วมัน100%หรือยัง
หาย panic ยัง
หาย panic กันหรือยัง
ยังค่ะมันก็จะมาเป็นบูบๆอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบ90%แล้วค่ะ
เออ บู
ยังเหลืออะไร
ยังเหลืออะไรอีก10%อ่ะ
10%คือเหลือ quotation ของแบบ final ของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เพราะว่าเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
เปลี่ยนเรื่อยๆบอกว่าราคาขึ้นเรื่อยๆเลยเราก็เลยแบบต้องตัดออกตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ
เน้นดอกอะไรคะของคิมที่แบบว่าจะต้องเป็นไฮไลท์อะไรเงี้ย
ของกิมที่
คือที่นู่นอ่ะมันค่อนข้างเป็น seasonal มันเอาจริงๆนะบ้านเราคือง่ายมาก
อืม อ่า
ใช่
บ้านเราคือหาดอกไม้ได้ทุกตลอดเวลาทุกปี
นี่เขาก็อยาก ได้ดอกไม้ที่ไม่มีในฤดูนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในฤดูนั้นมันเป็น fall มันหมดสปริงไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นดอกไม้ที่แบบเลือกอ่ะมันน้อย
เออ
เออ
มาก
อันนี้ส่วนใหญ่พี่คิมจะเป็นออกไอเดียไหมครับ
เออ
ออกไอเดียเรื่อง
พี่หมากสนับสนุนหรือว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นเรื่อง detail อย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะเป็นคนออกไอเดียแต่ก็จะ
เออ
ใช่ใช่
ถามเขาบ้างค่ะ
ตามใจตามใจหมดเลยเนาะ
ตามใจ
ตามใจตามใจเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกก็คือ
ใครใครใคร
บางผมก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำเขาก็แบบควบคุมงบให้ด้วย
โอ
เออ
เขา
้
ซึ่งตอนนี้บานปลาย
ทำให้หมดเลย
เพราะว่าคิมคิดไปก็คิดตังไปด้วยถูกปะ
มาก ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็จะแบบไม่ได้แบบหงุดหงิดอะถ้ามันเกินงบเมื่อไหร่เราก็จะแบบต้องตัดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย
มัน
จริงๆใครต้องปาดเหงื่อมากกว่ากันคะระหว่างคนคิดกับคนจ่าย
คนนี้คนนี้คนนี้
อ่ามัน
วันนี้
ผมยกให้เขาเลยเพราะว่าเขาคุยมาเยอะครับ
เออ
แล้วจริงๆมีการเสนอไปแล้วงบมีผ่านไหมหรือว่ามีการแบบว่าเบรกหรือว่า
มีเบรกกันไหม
เขาก็เบรกนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าพอเขาบอกว่าเฮ้ยเอาสิอะไรอย่างเงี้ยเราอะรู้สึกไม่ดีเอง
เออแล้วเราเอามาเราเอามา
ทำไมอ่ะ เราไหม
ไม่เอาเรา
ไม่เอา
ก็ตัดออกคือแค่ไปแต่งที่เนี่ยมันก็เกินฝันแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบสถานที่ก็สวยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้อง decorate อะไรมาก แค่แบบ อยู่กับ
เออ
<laughs> แค่แบบอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่คิดว่าแบบเออวันนี้เป็นวันที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารักแค่นั้นเราก็
อืม
happy แล้วค่ะ
ระหว่าง ระหว่างเตรียมงานไปภาพมันชัดขึ้นไหมพี่คิมบอกว่าความฝัน
ชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะตอนนี้ก็ ภาพเริ่มชัด ขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเหลืออีกแค่เดือนกว่าเองค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ความตื่นเต้นมันเริ่มมาหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลย
หายตื่นเต้นได้แล้วมันก็เออใกล้ๆมันก็ต้องสบายใจได้แล้ว
ตื่นเต้นอาจจะหายใจไม่ออกเลย
<laughs> เห็นมาบอกว่าเรามีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ใช่ไหม
ก็มีบ้างนิดนึงอะค่ะก็มีดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย พี่หมากก็ไปด้วย
ทำสวย
เขาบอกว่าแค่ขับรถไปส่ง
เออ
แล้วโดนเข้าด้วย
<laughs> อ้าว
เออเขาบอกขับรถไปส่ง
โดนโดนเขาคอร์สไปด้วยเหรอ
ก็ไปแวะๆบ้างก็แวะๆบ้าง
แบบมีอะไรดีเหรออะไร
เออ
เขาทำอะไรกันเหรอ
<laughs> ทำบ้างดีทำบ้างดี
เออ
จริงๆตอนนี้เรายังเริ่มหาย panic ยังหรือว่าหายแบบว่ากังวล
มันก็จะมีตื่นกลางดึกบ้างค่ะเป็นบางวัน เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนค่ะเพราะว่า wedding planner เขาหยุด <laughs> แต่ถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่เราจะเริ่มแบบว่า
อ๋อ ได้คุย
เนาะ
ต้องคุยกับเขา
แล้วแบบเหมือนแบบทุกวันนี้คือแบบโปรแกรมมันว่างนะแต่ทุกวันคือไม่ว่างเลยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ต้องคิดตลอดเลย
มันไม่ว่าง ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่
เออ
มันคือเรื่องของความสมบูรณ์แบบไหมครับว่าแบบกลัวมันจะแบบไม่เป็นอย่างที่เราคิดถูกไหม
อืม ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะตอนนี้สิ่งที่แบบกลัวกลัวแบบ ก็ไม่มีแล้วเนอะ
ไม่มี
คือมันเหมือนมี
บอกแล้วก็บอกแล้วไม่มี
คนช่วยแล้วก็มี wedding planner ที่เขาก็แบบช่วยเราด้วยแหละแต่ว่าเราแค่ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องแค่นั้นค่ะ
อืม อืม
อย่างงาน Hen Night หรือแบบฉลองสละโสดของแต่ละคนจะเป็นยังไงได้เตรียมหรือยังอุ้ยพี่หมากดูพร้อมอะ
สละโสดเออ มันจะมันจะมุด มันจะแบบ
พี่หมากพร้อมมาก
เออ ยังไงอะ
ก็เราจัดวันเดียวกันแต่ว่าคนละที่ค่ะ
เออ ใช่
แยกกันแต่
แยกกัน
แยกกัน
ว่านั้น
ไปเลย
แยกกัน
แยกกันนะคะ
อืมมันจะแบบ
ยังไงบ้างแต่ละคน
ดูเดือดแค่ไหน
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ
ใช่เรา
คือ
๋อ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เรารู้แค่วันว่าวันไหนเราไม่รู้สถานที่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจัดอะไรให้
เออ
ก็คือเพื่อนๆเตรียมให้
เรา ใช่ค่ะ
เซอร์ลุ้นไหมว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้เรา
จะจัดอะไรมา
ลุ้นมาก
ก็กลัวอยู่เนี่ยครับก็
เออ
เพราะว่าเป็นแบบ
กลัวอยู่
ย่าอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกไหม
เกินความคาดหมาย
เออ
แบร์อย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ย
เออแม่เออ
เราจะเจออะไรอ่ะ
โอ้ย
แต่ละคน
ก็คือตัวตึงทั้งคู่
ตัวตึง
เออ
ได้ปรามเขาไว้ก่อนไหมคะ
แต่
ว่าเบาเบาได้
ว่าไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
เขาไม่เขาบอ
เบาได้
เรามี
กว่า Don't say no
โอ้
อ๋อ
เอาจริง
จริงเหรอ
ใช่ คือต้องทำ
โอ้
ห้าม
แล้วของคิมแล้วของคิมอ่ะ
ก็ต้องทำทุกอย่าง เราก็แบบโอ้
ของคิมก็มี
ย่าบอก
ย่าบอกว่าอะไร
list แบบ list ไม่อันนี้ไม่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็ส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเพื่อนเชื่อไหมอ่ะ
เพื่อนอ่านหรือยังเพื่อนเปิดอ่านหรือยัง
เพื่อนได้อ่านหรือเปล่า
เพื่อนอ่านหรือยัง
ก็มีบ้างแล้วก็แบบตลกที่แบบหลอกถามอ่ะ
โอ้
แต่ว่าอีกคนโป๊ะแล้วอ่ะถามเราตรงแต่อีกคนหนึ่งแบบโอ้ย
อ๋อ เหรอ
you ชอบเค้กแบบไหนอ่ะ แล้วเราก็แบบไม่ต้องถามเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งถามมาเลยจ้ะว่าชอบเค้กไหน
เออ
เออมีขู่
เออเลิศ
ตลกดี
กลับไหมคะว่าถ้าแบบเล่นแรงเดี๋ยวงานเธอเอาคืนนะ
งาน เธอฉันเอาคืน
อะไรอย่างเงี้ย
คิมเชื่อว่านางคิดไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ถามถึงเรือนหอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่เห็นค่อยลงภาพอัปเดตตอนนี้คือทุกอย่างจะเริ่มสมบูรณ์แบบอย่างหรือยังเป็นโครงขาวๆอยู่
เอ้ยเริ่มแล้วครับก็อย่างที่เห็นผมก็ลงแซวไปงั้นแหละแต่จริงๆมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือช่างของเราว่าเขาจะทำให้ตรงตามกำหนดนะฮะ
อันนี้คือบอกช่างหรือบอกใคร
กำหนดเมื่อไหร่นะ
เมื่อไหร่
<laughs> บอกช่าง
กำหนดเมื่อไหร่นะ
กำหนดคือเมื่อไหร่พี่หมาก
20เดือนหน้าเนาะ
ใช่
โอ้ย
ต้องเสร็จเหรอ
ต้องเสร็จภายใน20เดือนหน้า
ก็เดือน
แต่ตอนนี้บ้านยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ
จริงๆตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างเพราะว่าโครงมันมาแล้วเหลือเฟอร์นิเจอร์มายังหรือว่า
แสดงว่า เดี๋ยวตกแต่งเหรอหรือว่ายังไง
เหลือไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีพวกงานหินที่ยังไม่ได้แตะอะไร
อ่า
ใช่
ทำไมถึงต้องเสร็จภายใน20 สิงหา
นะ
เลิก
ถามยาว
เลิกงามยามดีหรือยังไง
ตามเลิกหรือว่ายังไง
เออหรือยังไง
หรือยังไง
มันมี
มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำที่บ้านก่
อ่า
อนที่เราจะไป
ที่
อิตาลี
ที่อิตาลีครับ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมเล็กๆน้อย
ซึ่งถ้าไม่เสร็จจะบอกช่างว่า
จะบอกช่างว่าไงถ้ามันไม่เสร็จ
ถ้ามันไม่เสร็จ
ต้องเสร็จ
ก็บอกพี่ๆตรงนี้แหละฝากไปบอกเขาด้วย
ๆจริงๆมันเหลือในส่วนไหนอ่ะ
ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้าสำคัญมากๆเลยที่เราเป็นห่วงทุกวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ test เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่ได้เลยแอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเร่งนะ
อะไรไม่ได้เลย
<laughs> นะ
มีคิวปล่อยไฟเมื่อไหร่
ก็คือตอนนี้มันอยู่ในระบบกระบวนการที่เขาต้องไปดำเนินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เราก็ไปเร่งเขามากไม่ได้แล้วเกรงใจ
อ๋อ
นะ
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ 20
20
20
นี้ต้องใช้แล้ว
แล้วใน part ความดูไอ้ความที่ดีไซน์มันถูกใจเราแค่ไหน
ใช่
โอ้ย
เป็นตามที่เราต้องการเลยมั้ย
โอ้
เป็นแบบที่เราต้องการเลย
100%ทุกอย่าง 100% เป็นแบบ
คือแบบงานทุกคนเป๊ะมาก
อย่างนี้เลย
interior ก็เป๊ะมากเราเข้าไปดูแบบเกือบทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่แล้วใช่ ใช่ครับ
ก็มีความคืบหน้าตลอด
ใช่เป็นสิ่งที่เราเส้นแรกอะที่เราวาดไว้มันก็คือเป็นแบบนั้นเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบ
เข้าไปดูทุกอาทิตย์ไปหรือไปเร่ง
ใช่ ทั้งสองอย่างอะครับ
ไปให้กำลังใจช่าง
ให้กำลังใจ
ใช่ไปให้กำลังใจเขา
อย่างแล้วอย่างในบ้านนี่เตรียมห้องไว้ให้ลูกๆไว้อนาคตด้วยไหมคะเตรียมไว้กี่ห้องยังไง
อ่า
มีห้องเดียวค่ะ
เอา
เตรียมไว้ห้องเดียวเตรียมไว้
มีคนเดียวเหรอ
แต่ว่าคนเดียวก่อน
ห้องเดียว
ใช่
เออ
แล้วถ้ามาสองอะ สมมุติแบบเซอร์ไพรส์มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่านะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ยังไม่เสร็จยะหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น ก็มี
ไม่รู้
แต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้มีแค่คนเดียวครับ
อ่ะแล้วในมุมของที่เราต้องการมุมโปรดเรามีไหม
ในบ้านน่ะเหรอ
ถูกใจเราไหมอ่ะเออในบ้านอ่ะ
โอ้ มุมของเขาอะเยอะเลย ถูกใจไหม
ปฏิเสธไม่ทัน
ตู้เสื้อผ้ายังไงนะคะ
ตู้เสื้อผ้าต้อง
ยังไงนะคะ
หนึ่งห้องหรือสองห้อง
ก็ตู้เสื้อผ้าเป็นตัว
ก็
U ใช่ป่ะ
ใช
ตั
่
ว ห้องแต่งตัวเป็นตัว U
อ่า
ของเขาหมดเลย
โอ้
เป็นตัวติ่งหนึ่งอะติ่งแบบอย่างเงี้ย
ของพี่หมาก
กี่เก๊ของพี่หมาก
คือ ก้อนกลางๆ
เออ
ต้อง
เออ
เป็นของ
ก้อน
แค่แบบ
พี่หมาก
กลาง
ติ่งหนึ่งอะ
เออ
ของพี่หมาก
อืมนั่นแหละครับ
เยอะแล้ว
โอ้
โอ้
เออ
รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
เออเออ
แล้วงบ100%ไหมฮะหรือว่าเกินร้อยไปหน่อยหนึ่งงบสร้างบ้าน
อืม
เกินมาเกินมานิดนึง
เกินไม่เยอะถือว่าเป็นอะไรที่รับได้เนาะเออ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ ได้บานปลาย
สิริรวมประมาณเท่าไหร่อ่ะ50 60 70
550อะไรอย่างเงี้ย
โห
เออ
อะไร
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
550
ไม่เราพูดหน้านิ่งมากหมากตกใจ
พูดถึงอะไรอ่ะ
เออประมาณเนาะดีเอาคฤหาสน์บานปลายเราต้องเวอร์เวอร์ไว้สิเออ
เอาเวอร์เวอร์เหรอเวอร์เวอร์
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเขาไปพาดหัวจริงนะเธอ
เอาละ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราเชื่อมั่นในการคุมงบของเขาแล้วก็เชื่อมั่นในช่างของ
ประมาณ 500 ล้าน
คือจริงๆนะบางอย่างอะมันไม่ต้องดูแพงแบบมันไม่ต้องแพงก็ได้เพื่อ
เรา
เออ
ที่จะให้มันดูแพงคิดว่า
เพราะว่าต่างคนต่างมีบ้านของตัวเองมาก่อนแล้วถูกไหมเราก็เคยทำบ้านกี่หลังแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันรู้ละ
ใช่ เรารู้ว่าอันเนี้ย ไทม์ไลน์ของมันมันจะพังเมื่อไหร่ก็เอาแบบ basic อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคู่เรา
เออ
หรือว่า
ก็ถือว่าโชคดีที่ได้ช่างที่แบบว่าไม่บานปลาย
ใช่โชคดีมากโชคดีมากครับใช่ทีมเก่งมากต้องยอมรับจริงๆ
ใช่โชคดีมากค่ะ
นี่แสดงว่า
แค่เราเร่งแค่นั้นเอง
หลังแต่งงานให้คิมคุมบัญชีบ้านไปเลยไหมคะหลังแต่งงานเสร็จ
ชอบที่ย้ำตลอด
คิมขอไม่ทำนะคะ
ยังไง
อ๋อ ทำไมครับ
คิมขอลาออก
ทำไมครับ
ทำไมลูก
เหนื่อย
เออมันเครียดเหรอ
เราดูชอบตัวเลขไม่ใช่เหรอ
คิมตกเลขนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบคำนวณยูโรเป็นไทยเป็นไทยเป็นยูโรอย่างเงี้ย
ก็เครียดแล้ว
เครียดแล้วเครียดแล้ว
ไม่เห็นเราแบบคุมงบงานแต่งคุมงบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่ะทำได้ช่วงเวลาสั้นๆ
อ๋อ
คือปกติมันจะเป็นแบบหน้าที่ของแบบแม่บ้านนะกับการแบบดูแลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว พี่หมากเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด
อะไร
ใช่
อ่ะแล้วเราทำอะไร
หลังงงนะ
เรา
คิดไม่ออกคิด
รอกิน
เหรอ
ใช่บ้านใหม่ผมจะทำอาหารบ่อยมากๆเลย
เขาจะลงไปล้างสระเอง
ใช่ผมจะไปตักใบไม้จะง
เป็นพยานด้วยนะคะ
มใบไม้ ตัดหญ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ไม่มีตังค์เหลือจ้างใครแล้วครับ
ต้นไม้อะ ต้นไม้คือแบบวางอย่างนี้เลยนี่สระ
รู้มาแล้ว
นี่ต้นไม้ไม่บอกว่าจริงเหรอ
มันต้อง
เขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวลงไปกวาดต้นไม้ไอ้ดอกไอ้ใบไม้เอง
สวยงามต้องสวยงาม มันต้องร่มรื่นต้องร่มรื่น
ทุกคนก็เป็นพยานด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดู
อืม
โอเคครับ
แต่สวย
ตื่นเต้นไหมที่มันจะได้เริ่มทำ ครอบครัวแบบจริงๆจังๆด้วยกัน
ครอบครัว
ตื่นเต้นมากก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปเข้าไปดูที่บ้านนะเราก็แบบโอ้โหนี่มันคือบ้านในฝันของเราจริงๆที่แบบ
ใช่
คือที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันจริงๆสองคนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาไหลไหมอ่ะ อย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างนะคะแบบมันก็จะแบบ
เออ
อุ๊ยมันเริ่มเป็นจริงแล้วมันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่า
อืม
บ้านหลังเนี้ยเราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่ารกเลยอะ
โอ้
อืม
ใช่เราสร้างจากศูนย์เลยค่ะ
นั่นแหละ ใช่
แล้วมันก็พอมันขึ้นมาแบบเนี้ยมันแบบ มันชื่นใจมาก
ชื่นใจ
แล้วตอนเข้าไปที่บ้านมองหน้ากันแล้วรู้สึกไงมันแบบเฮ้ยมัน
เดินตัน
จากวันแรกที่เราคบกันมาจน
เห็นคนสวนละนี่
อ๋อ
ทำไมรับหลายหน้าที่จังเลยอ่ะ
เดินปุ๊บเห็นนะหน้าคนสวนลอยมาเลย
จ้ะ เห็นมาเห็นผมนี่แหละเออ
ครอบครัวก็เป็นคนสวนก็ได้
เดินตัดหญ้าแล้ว
เราซื้อ
คนขับรถ
ใช่ทำทุกอย่าง
ทีมคือเจ้าของบ้าน
จะเป็น
เจ้าของบ้าน
เราซื้อมา
น้องคิมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมสระ
ขอพัก อยู่ขอพัก
ภาพในหัว
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่ามัน
อืม
ทุกคนก็เชียร์เรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้น
รอ
ใช่
อ่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
นะ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทั้งพี่ๆสื่อด้วยที่แบบว่า
อืม ใช่ ครับ
อยู่แล้วก็แบบอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว
เขาต้องไปจีบกัน
ตั้งแต่จีบกันนะคะ
ใช่ตั้งแต่จีบกันเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดแล้วก็ support เรามาตลอดเลยค่ะแล้วก็รู้สึก
ใช่ขอบคุณมาก
happy มากแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันมากๆแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกพี่ๆอีกทีนึงนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
ใช่
เอาปิดท้ายเมื่อกี้ที่บอกบนเวทีต่อสืบเนื่องจากบนเวทีบอกว่าพูดกันทุกคืนพูดกันตลอดพูดว่าอะไรคะ
ที่พูดกันหมด
เออ
ก็
เวที
เอาก็ก่อนนอนเราก็คู่รักคนรักเขาก็ต้องพูดมีคำคำหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมก่อนที่เราจะนอนอ่ะเวลาก่อนนอนเราจริงๆเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คืออ่านหนังสือ
ใช่ อ่ะ
ให้ผมอ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนพอปิดปุ๊บปิดไฟปุ๊บผมก็จะไป หอมแก้มเขาแล้วก็ เออกูไนครับ
พอแล้ว
กูไนครับ กูไนครับแล้วก็นั่นแหละครับ
เออกิมยังไงคืนลูกยังไงคืนครับ
คิดไหมของคืนไหม
ของคืนไม่ต้องอย่างนั้น
นี่ก็หลับใส่ครับ
กลับไปแล้ว
เออ
เออโอเค
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซอสเวอร์